สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในรายวิชา การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การดูแลรักษาพืช ให้เด็กๆทุกคนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยนะคะ ได้แก่ ดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัดค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆทุกคนเปิดสมุดได้เลยค่ะ Open your notebook เมื่อเด็กๆเปิดสมุดเสร็จแล้ว ให้เด็กๆทุกคนเขียนวันที่ วัน เดือน ปีพศ เราจะเขียนแบบย่อนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ เราจะต้องเขียนวันที่และเดือนให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆเขียนครั้งที่ หลังจากที่เขียนครั้งที่เสร็จแล้ว ให้เด็กๆเขียน topic T O P I C topic อย่าลืม underline two line ด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆทุกคนอย่าลืม draw heart ด้วยนะคะ วันนี้ topic ของเราก็คือ ทบทวนการดูแลรักษาพืชค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน topic เรื่อง ทบทวนการดูแลรักษาพืชกันค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนในหัวข้อถัดไป เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆยังจำได้หรือเปล่าเอ่ย สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับความสำคัญของงานเกษตรนั่นเองค่ะเด็กๆ งานเกษตรก็คือการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไว้รับประทานเอง เป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัว ทำให้เกิดความรู้ ความเข้าใจในการทำงานเกษตร และผลผลิตที่ปลอดภัยจากสารเคมีนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเป็นการรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ งานเกษตรมีความสำคัญมากๆเลย ดังนั้นเด็กๆ อย่าลืมจำไว้เลยนะคะ ในการทำงานเกษตรต่างๆ เด็กๆ จะต้องรู้จักการดูแลรักษาพืชก่อนนะคะ ว่าพืชแต่ละชนิดมีวิธีการดูแลและมีอุปกรณ์ในการดูแลอย่างไร ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาพืชกันค่ะเด็กๆ การดูแลรักษาพืชนะคะเด็กๆ การดูแลรักษาพืชอย่างถูกวิธีเป็นประจำ จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี จนถึงเวลาที่ผลผลิต ดังนั้นนะคะวันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชกันค่ะ อุปกรณ์ได้แก่ หนึ่ง. ปุ๋ย ปุ๋ยใช้ในการใส่ลงดินเพื่อเป็นอาหารสำหรับพืชนั่นเองค่ะ สอง. บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นกล้าในกระบะ กระถาง ภาชนะสำเร็จรูป และแปลงปลูกขนาดเล็กค่ะ สาม. สายยาง ใช้รดน้ำหรือพืชหรือต้นไม้ที่โตแล้วในแปลงปลูกขนาดใหญ่ หรือในสวนนั่นเองค่ะเด็กๆ สี่. ช้อนปลูก ใช้ขุดหลุมปลูกต้นไม้ ใช้ขุดย้ายต้นกล้า และตักปุ๋ยใส่ต้นพืชค่ะ ห้า. ส้อมพรวน ใช้พรวนดินทำให้ดินร่วนซุย ซึ่งช่วยกำจัดหญ้าไปด้วยในขณะพรวนดินค่ะ หก. เสียม ใช้ขุดหลุมปลูกต้นพืชและพรวนดินรอบๆต้นพืชค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการดูแลรักษาพืชต่างๆแล้ว ต่อไปนะคะเด็กๆ teacher จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการดูแลรักษาพืช โดยได้แก่ หนึ่ง. การรดน้ำ น้ำมีประโยชน์ในการสร้างอาหาร ช่วยลำเลียงอาหาร และทำให้ต้นพืชหรือต้นไม้ชุ่มชื้น การรดน้ำต้นไม้ควรทำทุกวัน โดยรดในปริมาณที่พอเหมาะและเหมาะสมกับพืชนั่นเองค่ะ ในการรดน้ำเด็กๆสามารถใช้บัวรดน้ำหรือว่าสายยางก็ได้นะคะ แต่เด็กๆต้องดูก่อนนะว่าอันไหนควรที่จะใช้อะไร เด็กๆควรที่จะใช้ให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ การดูแลรักษาพืชในข้อที่สอง คือการถอนและเก็บวัชพืช วัชพืชได้แก่ หญ้าชนิดต่างๆ โดยหญ้าจะแย่งน้ำและอาหารจากต้นพืช ทำให้พืชเจริญเติบโตช้า หรือไม่เจริญเติบโตได้เลยนะคะเด็กๆ จึงควรถอนและเก็บหญ้าเป็นประจำ โดยใช้มือที่ถนัดถอนหญ้าบริเวณโคนต้นขึ้นมาทั้งราก แล้วเก็บไปทิ้งหรือนำไปทำปุ๋ยหมักต่อไปได้นะคะเด็กๆ การดูแลรักษาพืชในข้อที่สาม สาม คือการพรวนดิน การพรวนดินทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ช่วยให้รากพืชมีอากาศหายใจ น้ำและปุ๋ยจึงจะถูกลำเลียงไปถึงต้นพืชหรือต้นไม้ได้สะดวก และช่วยกำจัดวัชพืช การพรวนดินทำได้โดยใช้มือที่เด็กๆถนัดเพียงมือเดียวเท่านั้น จับด้ามส้อมพรวน แล้วพรวนดินรอบกระถางหรือแปลงปลูก ส่วนเสียมที่มีด้ามยาวต้องใช้สองมือช่วยกันจับด้ามเสียม ทั้งด้านบนและด้านล่างไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วใช้ปลายเสียมทิ่มลงดินเพื่อเป็นการพรวนดินนั่นเองค่ะเด็กๆ การดูแลรักษาพืชในข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สี่นั่นเองค่ะ คือการใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยเป็นการให้อาหารแก่ต้นพืช โดยใช้ช้อนปลูก ตักปุ๋ยโรยไปทั่วๆในกระถางหรือว่าแปลงปลูกนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยจะต้องโรยในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ โดยเฉพาะเราจะต้องดูชนิดของพืชด้วย แล้วใช้ส้อมพรวน พรวนดินกลบปุ๋ยอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเด็กๆสามารถรดน้ำได้เพื่อให้ปุ๋ยละลายนั่นเองค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนกันเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆทุกคน Open your notebook ค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆเขียนจงยกตัวอย่างวิธีที่ใช้ในการดูแลรักษาพืช หลังจากที่เด็กๆลอกโจทย์เสร็จแล้ว ให้เด็กๆทุกคนเขียน number one number two แล้วก็ number three ก่อนที่เด็กๆจะตอบทุกครั้งอย่าลืม draw heart ด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆตอบคำถามเสร็จแล้ว อย่าลืม underline one line ด้วยนะคะ
เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ teacher บอกว่าเด็กๆทุกคนต้องตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยนะคะ ว่าเด็กๆลืม underline one line ด้วยหรือเปล่า ถ้าเด็กๆตรวจสอบความเรียบร้อยเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายส่ง teacher ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้เด็กๆทุกคนอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ